เฮ้ย อย่าเอาเหิมได้เฮ้ย เต็งบ่ได้กินนะ ข่อยว่าอยู่ หมากหุ่งมีไปเท่าใดหน่วย
อ๋อ ก็เบิ่งก่อนนะ ตัวนี้เบิ่งนะ
บ่มีคัดเลือกเอา
บ่มีคัดเลือกนะได้นี่ ข่อยเบิ่งกาบเขียวลุ่มๆ นะ คัดเลือกส่ำใด กาบบ่เขียวๆ หนึ่ง บ่มี
ฮู้อยู่เมียบ่กิน นั่นหน่วยนั่น
หน่วยใด นี่เหลืองตึม
ปาดหัวเบิ่งก่อน
บ่กิน
กะดำเอานี่มัน
สิกินหรือบ่กิน
กิน
บ่กินบ่ตำเด้
เมียบ่กินแล้วบ่เฮ็ดบ่เฮ้ย
อ้าว ไปสิกินซะ
บายดี
สบายดีท่านผู้ชม
เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
อ๋อ สบายดีท่านผู้ชม
คือใส่ชุดดำ มีงานศพบ่ คือใส่ชุดดำ
เราจะมาตำแครอทกัน
แครอท ปาดมากินให้
โอ้ย ตำหม่องเกี่ยวข้าวหน้าไอ้เข็ม <laughs> เขาเจ้าตำแดงนั่นเนี่ย
โอ้ย ของหิว
บ่ คนเอามากินเนี่ยมันหวาน ตำนั่นสีแดงเนี่ยนะ มันหวานเจ๊
คือบ่ตำกินซะ ตัวมันเหิม
นี่มันต้องแบบนี้
โอ้ย คือบ่กินซะ
ก็ได้
คือบ่ตำกินซะ
ก็นี้สิตำนี่
ตำโลด กินผู้เดียวเจ้า
บ่กินบ่
อ๋อ เจ้าสิตำหมากเหิม ข่อยบ่กินเหิม
ก็นี่เด้ มันก็เหิมอยู่
บ่กินโลดแล้วจ้ะ
พอบ่ พอเนาะ
ปาดแม่งกินแน่นั่นเฮ้ย หวานนะ
บ่กินแล้ว แต่ตำยังบ่กินเลย
ตำยังบ่กิน แต่อันนี้นะกิน
อันนี้กินบ่
เดี๋ยวจะไปเก็บผักสลัดมาให้เจ้า อายุ
ผักหยัง
ผักสลัด อยู่สวนเฮา เอาบ่ แต่เก่าคือมัก เอาได้อยู่หมากกระถินนะเฮ้ย
หึ เจ้าว่ามันสุกอยู่บ่เจ้า อุ้ย มันก็น้อยเดียวเนาะ
ปาดออกดีๆ นี่ โอ้ย ใช่ละปาดนะ
ตากแดดอยู่
ไปฮ้องป้าทิน ทิน
ฮ้องเฮ็ดหยัง
เกลือไก่แล้วฮ้องให้ป้าเบิ่ง
พอบ่ เอาบ่พอ เอาชุดนี้ใส่
พอแล้ว คุณหมดแล้ว
ซิมก่อน
หวานเลย
ครับผม
หวาน
ตำเป็นตาแซ่บ กรอบครับเนาะ
ตำเลย มาเด้อ มาเด้อ
กรอบครับ เยอะ
หาให้เนี่ยเฮ้ย เห็ดเพชรแล้วให้ไปกินแบบนั้นเถอะ
ยัง
ใช้ปลาแดกแม่บังออนอยู่เฮ้ย ใช่ลูก
บ่ มันบ่แซ่บปลา
ใช่ อ๋อ ผสมกัน
ฉะนั้นมันเป็นตัวทีบตัวเดียว
เอาประเทศมากินข้าวด้วยฮะ เราบ่มีหมากกระทิน ใจไปเก็บผักสลัดก่อน เก็บผักสลัด
โอ้บ่มีเลย
ฮะ
ตอนนี้มันสมหลายอัน
เก็บผักสลัดมาให้ผัวก่อน
มันสิใส่หลายอันเทปลาแดก
ชมไปทานกัน
โอ้
ผักก็งามจริงเนาะ เก็บไปกินเลยก็เก็บจังไดวะ บ่พี่น้อง ลกเอาหรือบ่ เก็บผักสดๆจากสวนนะจ๊ะ นี่เอา แก่แล้วบ่ พูดอันนี้ใส่ซะ ดูมันนะฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อยากกินปลาเผาดิ จะกินพันกระปุ่นเด้ ผักงามทีเดียว เก็บผักจากสวน สดๆจากสวนไปกินกันจ้า พอละเนี่ยมันขม มันสิขมอยู่บ่เนาะว่าจัง เดี๋ยวจะไปรีวิว ตอนกินให้เบิ่ง เราใส่กับได้ถือโอ๊ย ผัวแต่งไว้ให้ นี่ผักพี่น้อง ผักสดๆจากสวนนะจ๊ะ มามาพี่น้องมา กินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ แต่ตอนนี้บ่ายโมงเลยเปิดลงแล้วก็2 โมงหมดเลยพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งผักส้มนี่ด้วยจ้า อันนี้ผักกระถินผักกระถินก็จากสวนคือกันสวนพ่อใหญ่ เนาะ กะหล่ำนี่จากสวนคือกันสวนเขา อันนี้ของเฮา ผักเฮาแต่เฮาบ่ได้ปลูกดอก มันคุงก็ซื้อเขา
กิน มามาเอา
ของเพื่อนนะได้แล้วไปทางของ
พอเอานี่ให้นะ
ไป
ระวัง
คนนี้
เพิ่นพุงงา
โพเนาะ
เอามากันที่โมโลเลยกว่า
ไม่ใช่
เม็ดมันน่ะ
ตู้เย็นบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
อย่าค้างดิเว้ย เอากินกินตัวสิกินตัวใด
เออลืมมองเต่ามาสั่งไปเก็บมองเต่าด้วยหาเด้อ
อ้าวเอาไปไว้ใจละ
กลางห้องน้ำนะ พอบักแม่นะฮะ
กินข้าวเรือจังไปเอาเนาะ กินตัวใดลูก เออกันนี่เด้เอาหน่อยนะ บวง โอ้ยเจ้าสิสดยังดี สดตัวไหนลูก สดน้ำ สดน้ำได้ ไหน อยากได้หยัง
พี่น้าไม่ใช่นี่นะ
ได้ โอ้ยตัวจะกินได้บ่นะ
เพชร
เผ็ดได้ลูก มาสิเอาให้กินนี่เบิ่ง บ่เผ็ดบ่เผ็ดเอา นี่เผ็ดก็เอามาให้ยังจ้ะ เผ็ดเพิ่นจังเอา เอาลังลง
ลินกับไล่น่ะมันทรมาได้นี่ค่ะ ก็หาได้ให้นายได้เขียนนะคือได้อีดีรอทว่า
มีแตะเคียดบ่วะ
อืม จนคุงงา
นี่เนี่ยเขาเจ้าหาอยู่แถวนา
อืม
เนี่ย หาเทนาหานี่
อืม
แถวทงนา
เอากุ้งทุ่มเถือก
องศามันคือว่าตั้ง9องศาบ่สายมาพอ
30
แม่นบ่
เจ้าค่ะไปฟาร์มเจ้าสาม
25บ่มันคือฮ้อนเด้อ
เอาโหยลงบ่ เอามาพี่เอาไป
มันห่อน
ห้ามกินบ่
อืม
24องศามันคือฮ้อน
เอา
จาก9มา24เพิ่มขึ้นมา10กว่าองศา
จำนะลูก
กินแล้วอยากจะได้ก่อนเนี่ย
เคยได้ตังกล่องมาเห็นเจ้าของ แซ่บ ไม่เห็นคือ
ห้องเจอห้องบอก
ลงไป
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้กินแล้วไหมเออกินโลดเจ้าอยากไปแล้ว
บ่อยู่ เอาหอม
ไปทางคุณได้บาท
เอา
อยากเฮ็ดหยังมัน
เห็นไหมเห็นมันงามนะ อืม เห็นใจของเนาะ มา
ของไผ
ในสวน
ประมาณของหัวหน้าบ่ได้
ตัวอ่อน เอาไว้ลูก เอาของหวานเนาะ เอา กินนะ เนี่ยกินนะเนี่ย แซ่บ ครับ เนี่ยไปใหม่ค่ะเนาะ โนโน เหนียวอีกแล้วบ่
อย่าเฮ็ด
ไปเฮ็ดงานลูกมันบ่งาม
โอ้
เนี่ยคือเนาะ
เป็นเสือบ่ อ้ายซองม่วนไปแล้ว หึไอ้โน่ซองบ่
โดย
โอ้ยสิเก็บมากินกับข้าว
อย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้อ
ก็สิจัดการเพิ่น
บ่เฮ็ดลูกมันบ่งามเด้อลูก ไปสิเฮ็ดนะ
ตื่นมาแบบตาขอบตาเขียว
เออ
ผิดไปแล้ว
อย่าเฮ็ดลูก
ไปกินเศษไผมาละบาดนี้
เออ
นอนฝันบ่
คือว่าบ่มีผู้ใดก็ไปเฮ็ดนะ
เออไป
โอ้
เดี๋ยวไป
ตกตก
คอยคอย
นอนฝันบ่ ป้าลุงเอ้ย
นั่นน่ะป้าจีดินน่ะ ไม่ใช่เลย
มาได้ในห้องหาป้ามากินข้าว
เท่นเท่นพอ เลยเลยเด่นลูกลูก บ่ยานะ
ยัง
จะอย่ามาตีโทรศัพท์
มันบ่ตีเดี๋ยวมันมาตีป้าพี่
สงสัยกินยาพิษขวดกินยา
นอนตื่นมาแบบ
กินนมเพื่อขวดสิ
เออกินนมลืมเขย่าขวด
คือมาที่หนาขวดพวกนี้ ของห้ามไหมลูก
แต่ว่าเล่นรถเห็นรถหนาวนะ
สิเจอน้ำดอก
บาดนี้ตีคืนแล้วบาดนี้ใหญ่เลยเด้ถ้าโตแล้วน้องจะ
ให้โตหน่อย
หนูจะตีคืนนะ
เจอน้ำแท้มึงอะทำเลย
อ่ะแม่ลูก ลองกินทำน่ะ ลุงกินข้าวอยู่บ้านไว้มินบ่ เอาพี่ เอาบ่ แกงไก่เนาะ
อยากกิน
เก็บหอยให้เยอะไปเอาอยู่บันปัง
ไม่อยู่กัน
ไปบันปัง
หอยจุ่มนะ ไปนำกันบ่ กับปลาดำ
จาก
ต้องมีไปนำกันเลยเนาะ
ไปมันออกมาก็ใส่แดกว่ะ
ไปหลอกกันมาบ่
ฮะ
เดินรถ เดินรถตามมาแล้ว มองถนนนะพ่อ
ดึงส่งขึ้นเนี่ย ส่งรถก้นเนี่ย ดึงสองข้าง
โล 35 บาท โล35
มาห้อยนะ โล15 บาท
35
อะไรนะ
หอยจุ๊บ กิน บ่เพียงลูก
ไปปั่นเฮือนอยู่ในดูไปปั่นห่านดู
นะไปป้ากี่พุ่นนะมึงไงนะ มามาใจหน่อยลูก นั่นนั่นนั่น ปัดเนี่ย ทางล้างบางคำนะ
อืม โน้ให้ไปแดด
ส่งก็สิรุดก้น
โปกับปานอึดชงใช่ฮะ
เอาตัวมันขายาวว่ะ
มันไกลก็เว่าอยู่เบิดมือบักมันก็
ตัวขามันยาว
ยังมานอนอยู่เนาะ
อืม
ออกไปเด้อรถเหยียบรถมันเลย
อืมอืมอืมขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วยายโหลดเร็ว
ยังมันถึงมานะ
เดินอยู่นะ ยืนเบิ่งหันแล้ว ยืนเบิ่งลูกรถใหญ่เด้อฮะ รถใหญ่รถใหญ่
โว้ย เออ โอ้ย มันคือจะให้น่ะ
เอาซาแล้วบอกเต็มรถ
ไปได้พี่น้องพบกันใหม่คลิปนะ บาย
มัน